ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง
แล้วยินดีในการกำจัดกิเลสความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นแง่นั้นเชิงนี้ตัวตอนนั้นตอนนั้นมันยังมีความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเรื่องไหนอยู่แล้วกำจัดมันออกกำจัดมันออก พิจารณาโทษของมันพิจารณาประโยชน์ของการไม่มีมัน พิจารณาประโยชน์ของการคิดแบบพุทธะ อย่างนี้เป็นต้นนะพิจารณาเข้าไปแล้วก็เลือกเอาการคิดแบบพุทธะ ให้เราเพิ่มศีลขึ้นไป พอเราเพิ่มศีลขึ้นไปนะยินดีในการเพิ่มศีลขึ้นไป พอยินดีในการเพิ่มศีลขึ้นไปปุ๊บเข้าไปหาจุลศีลมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เข้าไปหาจุลศีลมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเข้าไปหาสมดุลมากขึ้นมากขึ้นพอเรายินดีในการเพิ่มศีลเข้าไปนี่นะ โรคมันจะลดลงทันทีเรื่องร้ายมันจะลดลงทันทีเลยทันทีเลยนะ ใจที่เป็นทุกข์นี่ก็ลดลงเลยกลายเป็นใจที่ผาสุกเลยโรคก็จะลดลงทันทีเรื่องร้ายจะลดลงทันทีเลยความแข็งแรงเรื่องดีจะเกิดขึ้นทันทีเลยวินาทีนั้นเลยเราจะเห็นเลย ยิ่งใหญ่มาก เสร็จแล้วพอนานเข้านานเข้าเป็นไงก็จะมีโรคมีเรื่องร้ายเข้ามาอีก เพราะอะไร เพราะเรายังมีกิเลสส่วนที่เหลือนะมามาทำให้เราไม่ยินดีอยู่อีก มันจะมาเป็นระยะระยะนะมันรอเราเป็นชั้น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 อยู่ พอเรากำจัดชั้นนี้ได้นะมันจะได้อาศัยไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวกิเลสส่วนที่เหลือเดี๋ยวมันจะสลอนหน้ามาเองหรอกไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวก็จะโผล่หน้ามาให้เราไม่ยินดีอีกเอ้าไม่ยินดีที่ไม่ได้ดั่งใจนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกตรวจไปตอนนั้นนะไม่ได้ดั่งใจเรื่องไหนตรวจแค่นี้แค่นี้แค่นี้ พอเข้าใจไหม เออนั่นแหละตรวจแค่นี้ มันมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเราอยู่ตอนนั้นน่ะ เออร่างกายมันไม่แข็งแรงดั่งใจเออเหตุการณ์มันไม่เกิดดีดั่งใจหมายคนนั้นคนนี้ไม่ทำดั่งใจหมาย นะเหตุการณ์มันไม่เกิดดั่งใจหมายแค่นี้แหละแค่นี้แหละแล้วมันไม่แช่มชื่น อันนี้แหละกิเลสอันนี้แหละกิเลส มันไม่แช่มชื่นอันนี้แหละกิเลสกำจัดมันเลยโอ้เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหถ้ามันหมดอันนี้จะสุขใจชอบใจถ้ามันเป็นอย่างนี้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจมันยึดอยู่แบบนี้ยึดอยู่แบบนี้ พอตรวจอันนี้ได้เฮ้ยเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ มันจะเกิดอันนี้ก็ได้ถือว่าได้ชดใช้วิบาก รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นยินดีให้มันได้มันจะไม่เกิดอันนี้ก็ได้มันจะเกิดสภาพที่ดีก็ได้ถือว่าเป็นกุศล ให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป เนี่ยครับเราก็ยินดีให้ได้เลยยินดีทันทีเลย แม้เกิดเรื่องร้ายเรื่องไม่ถูกใจก็ยินดีให้มันได้จะเกิดเรื่องร้ายอย่างนี้มันจะแก้ไม่ได้เลยก็ยินดีให้ได้อย่างนี้เป็นต้นนะพอยินดีได้มันจบเลย หรือจะเกิดเรื่องดีก็ได้คือได้หมดทั้งสองไงเรามายึดมั่นถือมั่นจะเกิดเรื่องดีก็ได้จะเกิดเรื่องร้ายอย่างนี้ก็ได้ พอเรายินดีได้มันจบเลย